สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ชม วิธี การกายภาพบำบัด สุนัขที่โดนรถชนนะคะ วันนี้เราจะพามา ชม น้องตาลนะครับ น้องตาลนี้ก็คือ โดนรถชนนะคะ ถ้าเราพาไปหาหมอ ก็จะ หมดงบ เยอะมาก แต่ ของเราก็คือในงบประมาณของเรามีน้อย เราก็เลยใช้วิธีใช้แบบหมอทางเลือก โดยการกายภาพบำบัดเอง ปวด ปวด น่าจะปวด ปวด ปวดได้ในจังห้อง โดยการที่ เราใช้ แบบ ใช้ไฟ นะคะ ใช้ไฟย่าง แล้วก็ใช้ลูกประคบนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี อย่างนี้เลยค่ะ ลูกประคบนี่ก็คือเราไปขอซื้อมาจากทางโรงพยาบาลนะคะ โดยใช้บัตรของเราเองนี่นะคะ แล้วก็วิธีการนึ่งนะคะ ก็จะประกอบด้วย ใบหนาดใบเป้า แล้วทีนี้ก็ ใช้วิธีอบเขา ก็คือสภาพตอนมาเห็นครั้งแรกก็คือเขาคนข้างบ้านเขาก็บอกว่า ไม่รอดแน่ๆ
ไม่ลืมตา
ไม่รอดแน่ๆ ก็คือเอาไปโรงพยาบาลให้หมอเขา ทำอะไรให้ก็ได้ที่เขาไม่ทรมาน แต่เราก็มองดูว่า เราลองรักษาดู ถ้าเกิดว่าไปโรงพยาบาลก็คือเราต้องใช้งบเยอะสำหรับคนที่งบประมาณไม่เยอะนะคะ ก็คือ ใช้วิธีการ อย่างนี้ลองดูนะคะ เราลองทำดูแล้วจากที่สภาพของ น้องตาลก็คือสภาพแบบไม่รอด ตอนแรกเราก็ไม่กล้าที่จะถ่าย วิดีโอค่ะ เพราะว่า สภาพเขาแบบ
ไม่ลืมตา
ไม่ลืมตาแล้วก็เลือดออกเต็ม ดูท่าทางคงไม่รอดนะคะ เราก็เลย ลองทำทางเลือกตัวนี้ดู สำหรับคนที่งบน้อยนะคะ ถ้าไปโรงพยาบาลก็คงหมดหลายหมื่นนะคะ แต่เรามาลองบำบัดน้องดู โดยวิธีการ ใช้ถ่านอ่อนๆ ลมใบ สมุนไพรต่างๆนะคะ ข่าตะไคร้ ใบหนาด ใบเป้าค่ะ โดยวิธีการลองแล้วน้องก็รู้สึกว่าดีขึ้น จากฉี่ที่ลาดตลอดเวลาตอนนี้ก็เริ่มกั้นฉี่ได้ แล้วทีนี้ก็ เริ่ม ถ่ายอุจจาระเองได้จากแต่ก่อนนี่เขาไม่มีแรงที่จะเบ่งขาก็เริ่มกระดิกได้บ้างขาหน้าก็แข็งแรงแล้ว หางก็กระดิกได้นะคะ ก็คือใช้วิธีการบำบัด เหมือน เราเอาศาสตร์เหมือนของคนเลยนะคะ ลองทำดูมาตอนนี้ก็สัปดาห์ที่2แล้ว ก็คือเขาหน้าตาเขาสดใสแข็งแรงขึ้นแต่ ช่วงท้ายเขายังไม่ตอบสนองมากเท่าไหร่แต่ก็ดีขึ้นกว่า ดีขึ้นทุกวันนะคะ ดีขึ้นทุกวัน ก็คือเขาสามารถเตียงตรงนี้ ไม้ตรงนี้นะเขาสามารถที่จะลงเองได้แต่ขาหลังเขายังไม่แข็งแรงพอเราก็เลยใช้วิธีการกายภาพบำบัดแบบนี้ เผื่อมันดีขึ้นนะคะดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไปโรงพยาบาลก็คงใช้งบเยอะเราคงไม่มี ตังค์มากพอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัพข่าวต่อไปให้เพื่อนๆได้ฟังได้ชมนะคะ ตอนนี้วันนี้พอแค่นี้ก่อน